สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มาส่งน้ำมันครับ ทีมงาน โทนหนึ่ง ตัวไข่มาด้วยครับ อ๋อสวัสดีครับ <laughs> นี่เด็กออยเลอร์ครับ เด็กออยเลอร์คนใหม่ พอดีจะให้มาอัดจาระบีครับ
อ่านไม่เป็นนะครับต้องให้ลูกพี่สอนก่อน
ดู ดูแล้วเหมือน จะคืออยู่
ว่า
ให้เป็นเด็กอัดจาระบี
อ่านไม่เป็นครับเดี๋ยวให้ลูกพี่อ่านให้ดูก่อน
ดูทีมงานเลย <coughs> โอ้เดินออกมาพอดีเลยครับ ใครนี่ เราน้อยป่ะ
อ๋อ
เดินออกมาจากป่าเลยครับ พอดีเลยเติมน้ำมันพอดีเลย
อ๋ออ๋อ
โอ้แป๋ว สวยงามเลยดู <coughs> ไปลงไปข้างล่างหน่อย มีแต่ฝุ่นเลย เราเมื่อวานแมคโครเติมกี่แกลลอน สี่ สี่แกลลอน แล้วเมื่อวานเอาลงไว้กี่แกลลอนมะ สอง สี่ ห้า พอไหมล่ะ สี่แกลลอนพอไหมจู พอไหมสี่แกลลอนอ่ะ เออใส่ห้าเลย นี่เหลือในนี่ <coughs> แต่น้อยวันนี้ซื้อ ของชอบมาให้โอ้ไหนอ่ะ ไออะไรนะ ปลา ไตรจังว่า
แต่ว่า
กระจอบอัง
อ๋อทำอย่างนั้น
เอ อ น้ำยังไงนะ แต่น้อยเมื่อวานเติมกี่แกลลอน
ครับ
หนึ่งแกลลอน
ตัวอนุมวย
มันเอาลงไว้กี่แกลลอนเมื่อวาน
เตี้ยอะไร
ปีร
เตี้ย
ปีเริ่มหายไปไหนแกลลอนหนึ่งวะ
ตัวไอปีร์มาดะมวยอ่ะลูก ដាក់មួយ
<coughs> ทง รถไทยเนาะ มือใครรถไทยแหละ ฮะ ฮะ ไม่ต้องเติมเหรอ เดี๋ยวพาไปดูสระครับ เดี๋ยวไปดูสระหน่อยโอ้ ถางดูอะมีแต่ฝุ่นเลยมี อึ๊บ โอ้ ฝุ่นจัดครับ เปื้อนรองเท้ามาแล้ว ตอนน้อยเติมกันรอนเดียว
យកមកពីចុះ
หืม
សល់ចុះ
ตัวมือวะบอซอลก็เยอะเติมอะ <coughs> ไปดูสระก่อน โอ้ตรงนี้เป็นทางพอดีเลยอะสวยเลยครับสวยงามเลย โอ้ จานชูขึ้นมาเก่าตรงนี้ได้สวยงาม สวยงามมาก โอ้ โอ้ขุดสระไหม เปี้ยเลยอ่ะ ดู โอ้แต่น้ำไม่ออกแล้วครับ ดูไปแล้ว เป็นน้ำซึมเนี่ยนะซึมจากลูกรังชั้นลูกรังทางนู้นมา ตรงนี้ไม่มีออกหรอ เดี๋ยวให้เจาะสะดือไว้สักหน่อย ชั้นลูกรัง เจาะสะดือลงดูสัก สองเมตร เดี๋ยวบอกอาจารย์ชูไว้ เจาะลงไปอีกสักสองเมตรนะ สวยครับสวย ฝุ่นเยอะจัด หมดยัง ดูหมดยัง
มันเหลือ
นี่นี่ เติมเลย เอาเติมไมโครเลย
โอ้ยหามุมอีกแล้ว หาได้มุม
เดี๋ยวดูน้ำมันเยอะไหม ฮะ มันใส่มาเอง เจาะให้เขาเลยเด้อ ก่อนจะเสร็จอ่ะ ว่าเจาะสะดือเจาะอะไรนะ เจาะให้มันสุดมือเลย วันนี้ก็เก็บงานแล้วครับวันนี้ บ่อนี้น่าจะเก็บ โอ้ทั้งวันพอดีเลยนี่เก็บตรงนี้นี่ ลอกหน้าดินตรงนี้มานี่มานี่ ดูฟันหน่อย ทนไหมคือไหม เริ่มเงี้ยเงี้ยแล้วนี่ เปลี่ยนไปเมื่อกี้เอง โอ้ เมื่อคืนจัดหนึ่งลังเลยวะ ฮะ เมื่อวานได้มาจากงานบุญครับก็ให้มาครับลังหนึ่ง เอามาให้ทีมงาน ถอนกัน ยามเย็นครับ ไอ้ กับข้าวหายสั่งเรียนนู่นเด้อ เรียนตรอยเรียนนุ่มเจาะเท่านั้น
ลาดอก
เรียกไปเลี้ยวขวาปุ๊บมันจะอยู่ขวามืออ่ะ
อ๋อตัวขาเสียทม
นี่เราทมเลย
หน่วยตัว
เลี้ยวขวาปุ๊บมันอยู่ขวามือเลยอ่ะ ร้านขนมจีนอ่ะ
บ้า
สั่งตรอย ไปเมียนลาบเมียนอุยลาบจะจรุลาบอุย แต่มาตกใจ
นี่น้องตัวเลยย่อ
บาโตบนี่เลย
เนาะรถตัวพ่อ
ฮะ
เขารถตัวพ่อเยี่ยง
ตี เจียงมันเตาแต่มันเต้าน้องกี้เด้อ
อ๋อ
เหาะมลละเอียด
อ๋อโยตาบ้ามาโหบายเลย
ได้ สร้างแต่กับข้าวหมู
ไม่กลัวกลัวไหม อ๋อ ไปอย่างนี้ ไปยัง
ยังยังไม่เต็มหรอก เต็มบ่เรา
ถึงไหนแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันสมดุลสมดุลเนี่ย
โอ้โหดูรั่วครับ
ที่ลบนั้นออกมา
รั่วซึมเยอะเลย
เติมแล้วนะครับ
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน ไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ ให้แต่เราเติมไฮดรอลิก เติมไฮดรอลิก อย่าให้มันขาดครับ เดี๋ยวเข้าไปบ้านแล้วค่อยเปลี่ยน วันหนึ่งน่าจะจบครับสามกระบอกนี่ เปลี่ยนซีล วันนี้ผมจะเดินทางไปกรุงเทพครับ ไปกับเสี่ยท็อปครับไป อ่าอะไรนะ ไปอะไรนะพี่ ไปอะไรนะไปเทคบางนาบ่
ทองธานีอิมแพค
เมืองทอง เมืองทองธานี
ใช่อิมแพคอารีนา
เมืองทองธานีอิมแพคอารีนา ไปกลับเลยครับวันนี้ ฮะ
เมืองทองฮะ เขาสองทุ่มเนี่ย เมืองทอง มันเป็นมันเป็นที่อะไรที่ จริงมันก็เป็นที่อยู่อาศัยนี่แหละเมืองทองธานีอ่ะแล้วก็พอตอนหลายปีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้
เจอกันอยู่ที่นู่นนะครับ
เห็นชอบมันมันชอบมีจัดงานจัด
ไปถ่ายคลิป
พวกในฮอลจัดงานไง
พวกรถมินิบัสครับอะไรนะรถแต่ง
โอ้ก็
รถแต่งครับ
รอบนอกมันลานกว้าง
แต่งตัวอย่างนี้ก็ให้ไปหรือเปล่าเนี่ย
ให้เข้าหรือเปล่า
ให้เข้าไหมเกงขาสั้นเงี้ย ไม่เกี่ยวหรอก ขนาด ขนาดอะไรนะพิตตี้ยังแต่งวิวิววายังให้เข้าเลยเนาะ
แต่มันเป็นที่
<laughs>
ในสนามบอลนั่นเนาะ เมืองทอง
พื้นที่กว้างติด
โอเคครับ
พี่
ทางด่วนเลยฮอมัน
ผมเคยนั่นแหละผมเคยผ่านแต่ทางด่วนแล้วมันจะมีถ้าเกิดว่าเรามาจาก
ไป
พระรามสอง
เส้นไอ้
ไปพี่ เดี๋ยวมันจะสาย ทีนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ชูจัดการครับเก็บงาน อาจารย์ชูนี่ไม่ต้องห่วงครับปล่อยได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกท่านครับผม